แล้วจริงๆคือช่วงนี้ซันแบบตัวติดเรามากเลยนะถ้าอยู่ในเมืองก็คืออยู่กับเราถ้าไม่อยู่กับเราก็คือทำงานแก๊งแค่นั้น น่าจะเสร็จพอดี ไม่ชอบเลยอะที่พูดว่าอยากจะคุยกับใครก็คุยเพื่อเจอคนที่ดีกว่าเผื่อเจอคนที่ดีกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันคำนี้มันเจ็บยังไงไม่รู้ จูจูอย่าเสียงดัง โอเคอย่าเสียงดังไม่เสียงดัง อ๋อไม่ได้เสียงดังเพราะจะนอนใช่ไหม ฮะ ถ้าพี่ลงแล้วทำไม
ไม่แล้วถามตรงๆเราคุยกับใครอยู่หรือเปล่า
คุยกับใครอยู่หรือเปล่าเหรอ
ใช่
อืม
อยากจีบเธอดูสักนิด หนึ่งให้เธอมองกันสักครั้ง
หาดูเป็นเรื่อง
มีหรือไม่มีแค่สองคำ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าคุยหรือเปล่า
อ่าฮะ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกไม่ได้แบบ ตอนที่คุยกับคนเก่าอ่ะ ก็คือ ตอนนั้นคือเลือกแล้วใช่ไหมตั้งใจเลือกแล้ว อือหือก็เลยปฏิเสธทุกคนไป
แล้ว แล้ว อ่าฮะ
แล้วพอดีว่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่เขาแบบเป็นที่ปรึกษา
ชื่อ
แบบไม่ใช่ไม่เชิงที่ปรึกษาเขาก็รับฟังอะ
ชื่อ
ไม่บอกได้ไหม ฮะ
แล้วเสื้อแดงวันนั้นใครอ่ะเมื่อวานที่วิ่งไปหา
เออ เนี่ยเราเป็นแบบนี้อีกแล้วนะปิงปิงเราเป็นแบบนี้อีกแล้วปิง ก็ เสื้อแดงคนนั้นก็คือเสื้อแดงวันแรกไงจำไม่ได้อะเสื้อแดงวันแรก
อืม
ที่ตกปลา
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ ก็คนนั้นแหละ
อือฮึ
แต่ว่าตอนแรกอะคือเชอบอกเขา
ไม่ไม่คือถ้าเชอรู้สึกดีกับคนนั้นเชอก็แค่บอกซันเว้ย
ไม่ตอนนี้เชอยังไม่พร้อมกับใครสักคนเข้าใจไหม
อือฮึ อือฮึ
ใช่แต่ว่าถ้าซันไม่โอเคอะ เชอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะที่แบบเชอก็บอกแล้วว่า คือไม่ต้องทำเพื่อเชออะคือถ้าเผื่อแบบเจอคนที่ถูกใจอะเชอก็ไม่ได้ว่าอะไร เชอไม่อยากผูกมัดใครไว้ตอนเนี้ยเพราะเอาจริงๆอะ กับป้านานะเชอก็แบบ คือก็ยังมีพูดถึงอยู่บ้างอะ มันก็ยังไม่ได้แบบ ศูนย์ซะทีเดียวอะ
เอางี้ดีกว่า
สเต็ปเดิมไงคือ <laughs> ชอบไปชนอีกแล้ว
เมื่อไหร่ที่เชอลืมคนเก่าได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันก็ได้ครับ
อืมแล้วแต่ซันนะคือเชอไม่เชิงไม่ใช่ไม่ลืมนะ ก็ลืมแหละแบบฉันไม่ได้อยากกลับไปอะ
อือฮึ
เพราะฉันรู้สึกว่ากลับไปไม่ได้แล้วฉันไม่ใช่ของตายอะ
ถ้าสมมติ วันหนึ่งเชอรู้สึกดีกับซันแล้วคนนั้นเขากลับมาถ้าเชอไปมีใจให้เขาอะ ซันทำไงอะ
ถ้าวันหนึ่งฉันรู้สึกดีกับซัน แล้วเขากลับมา
อ่าฮะ
ก็ไม่มีผลอะไรสิ
ถูก อือฮึ โอเค
ก็หมายถึงก็พูดให้ฟังว่าถ้าตามเรื่องที่ซันพูดอะ ใช่ไหมถ้าฉันรู้สึกดีกับซันแล้วฉันจะกลับไปทำไมจะกลับไปให้ตัวเองเจ็บอีกทำไมอะฉันโดนทิ้งนะ
แป๊บนึงนะ
สเต็ปเดิมอีกแล้วครับ แต่ตัวละครเพิ่มขึ้นจากสองเป็นสามนะครับตอนนี้
มาละ
แต่ก็อย่างที่บอกแหละคือทุกอย่างมันเร็วไปไว้ยตอนเนี้ย แต่ถ้าแบบ คืออย่างปุ๊อ่ะก็เป็นที่ปรึกษาให้เรามาตลอด คือทะเลาะกับเกียร์ทีไรก็บ่นให้ปูฟังปูก็แบบ รับฟังโอเคเข้าใจ ไม่เคยงอแงเลยแต่ว่าพอปูเจอเรื่องซันอ่ะก็ช็อกอยู่อ่ะ อันนี้ไม่สบายอีก แล้วจริงๆคือช่วงนี้ซันแบบตัวติดเรามากเลยนะถ้าอยู่ในเมืองก็คืออยู่กับเราถ้าไม่อยู่กับเราก็คือทำงานแก๊งแค่นั้น แต่ก็ไม่อยากแบบ พูดให้ความหวังเขามาก ก็ถึงบอกไงว่าแบบ เออหรือว่าแบบลองให้เขาแบบอยู่ห่างๆเราบ้างไหม เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเป็นแบบอีหลอบเดิม อีหลอบเดิม เดี๋ยวกลายเป็นน้องชิบะอีก <laughs> มีอะไรถามอีกเปล่า
ไม่มีแล้วครับ
หรือว่ามีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีแล้ว
ก็นั่นแหละ นั่นแหละก็บอกอะว่าแบบมันไม่ใช่แบบว่า คือจะต้องมีใครใหม่เลยไงเธอมันยังไม่พร้อมอะคือตอนนี้ก็อยู่กับนานะ
ไม่อันนี้เข้าใจซันเข้าใจ เข้าใจทุกอย่างแหละ
สวยว่ะ สวยไปอีกแล้วว่ะ บ่อยครั้งที่ใจ
ไม่แล้วกับเสื้อแดงคนนั้นก็คือคุยกันอยู่ถูกปะ
ก็ไม่เชิงอะ คุยกันอยู่ ก็ ก็ไม่รู้ว่าไม่ ก็เนี่ยไม่รู้ว่าแบบเขาเรียกว่าคุยกันเหรอ
แล้วแบบซันเนี่ยเรียกว่าอะไร
ซันมาจีบไง
อ่ะฮะแล้วคนนั้นอ่ะ
ก็คล้ายๆกันมั้ง
อ่ะฮะ
โอ้ยไม่โลยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย เธอเธอยังไม่ไปนอนอีกเหรอ
เธอทำอะไร ฉันนอนไม่หล
โอ้ my god ฉันอยู่ตกปลา
ับ เธออยู่กับใคร
อยู่กับซันแล้วก็พะโลก็อยู่
อ้าวเหรอโอเค
กับเต๋า
กับใครบ้างนะ
มีเต๋าอีก
สามคนเต่าคือใคร
เต๋าคือน้องของพะโล้ไง
อ๋อ เออฉันจะไปหาก็ไม่มีเรือ
แต่ฉันจะตกเสร็จแล้วเธอยังไม่นอนอีกเหรอแล้วพรุ่งนี้อะเธอไปทำงานได้ไง
ฉันก็ควรจะไปนอนแต่ฉันนอนไม่หลับ
โอ้ my god
ฉันมาบวกไพ่คนเดียวแบบรัว
บวกไหม
บวกดิ
บวกคือได้ถูกไหม
บวกแบบใช่ก็ได้นิดหน่อยแต่แบบมันไม่ได้เล่นเยอะไงฉันก็เล่นหลักหมื่นเลยแบบนี้
นิดหน่อยคือเท่าไหร่ เท่าไหร่อะ
ก็วันนี้รวมๆฉันได้ประบวกมาประมาณ
อะงั้นเลิกได้แล้ว
30,000 สามสี่หมื่นเออฉันก็พอแล้ว
เออโอเค
ตอนแรกมันลบอยู่ฉันก็ไม่เล่นหัวใจจะวายมันนอนไม่หลับอ่ะมันนั่งเล่นๆไป
เธอนอนไม่หลับแล้วเธอมาเล่นไพ่เนี่ยนะ
เออแล้วพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้า7 โมงโอ้ไม
งั้นเธอไปนอนเถอะ งั้นเธอไป่นอน
ฉันรู้สึกแบบตื่นตัวตลอดเวลาหรือฉันติดนอนเวลานี้วะ
เธอ กินคาเฟอีนมาหรือเปล่า
ไม่ฉันกินแค่โกโก้ม
เอัอโกโก้มันก็
นไม่ได้ง่วงมันไม่ได้ทำให้
โกโก้มันก็ช่วยอยู่นะเธอ
ไม่ไม่มันไม่ได้ทำให้แบบว่า
มันทำเธอ
เออฉันก็งงว่าฉันเป็นบ้าอะไรวะไม่หลับไม่นอนก็ได้ฉันจะไปแล้วแล้วฉันแบบโอ๊ยง่วงว่ะอะไรอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวเนี่ยโคตรเปลี่ยวเลย เออเดี๋ยวฉันเข้าไปหาเธอเธอจะกลับบกแล้วเหรอ ฮัลโหล
เฮ้ยทุกคนเหรอเชอ
นั่นแหละเขาก็มาจีบเหมือนซันนะทำไมถึงไม่เรียกว่าคนคุยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ้าวเชอก็ไม่ได้เรียกซันว่าคนคุยนี่
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะเพราะว่าเชอยังไม่พร้อมไง
โอเคครับ